สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกอล์ฟนะครับคลิปนี้ก็กลับมาอีกครั้งกับคลิปหากล่องของเราเองนะครับทุกคนวันนี้นะครับเราอยู่ในแผนที่ในดาวใหม่นะครับยอดอรุณเมฆาสภาครึ่งเทพเป็นแผนที่ที่รู้สึกว่าอลังน่าดูทุกคน background ข้างหลังก็เป็นแบบข้างหน้าก็เป็นแบบ เป็นลุงคนนึงเดินมาช่างมันแล้วกัน <laughs> โอเคมาครับทุกคนสำหรับแผนที่นี้นะครับนี่เลยมีทั้งหมดสิบหกซึ่งแบ่งเป็นสมบัติสิบสี่นะครับแล้วก็ผู้จอมโจรอีกสองดูแล้วไม่ยากทุกคนอาจจะมีแบบเดินวนไปวนมานิดนึงนะฮะก็ก็ค่อนข้างไกลเหมือนกันนะ <laughs> วิ่งกันยาวๆนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาทุกคนก่อนรับชมก็ฝากกดไลค์ติดตามไปด้วยนะครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมต้องนี่เลยครับ Over Top Up ร้านรับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอน ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับ มีสองโปรโมชั่นด้วยกัน โปรโมชั่นแรกเติมแบบ ไอ ดี Pass จะเติมเพชร Battle Pass หรือรายวันทางร้านก็มีบริการนะครับ และโปรโมชั่นที่สองเติมแบบ ยู ไอ ดี ราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อย แต่ถูกกว่าเติมเองแน่นอน คุณผู้ชมคนไหนสนใจสามารถไปสอบถามได้ที่เพจ Facebook ไลน์ หรือเติมด้วยตัวเองผ่านเว็บไซต์ Over Top Up ได้เลยครับลิงก์อยู่ใต้คลิป ผมจะเริ่มจากวาร์ปนี้นะครับทุกคนวาร์ปล่างสุดนะครับทางศักดิ์สิทธิ์แห่งยอดอรุณเมฆานะครับล่างสุดเลยนะและทีมไม่ใช้นะครับก็จะเป็นทีมอาเชรอนโทปาสเฟยเซียวแล้วก็น้องข้าวคาสตลิสนะครับจริงๆแล้วหลักๆก็จะมีแค่ตัวของอาเชรอนเอาไว้ตีศัตรูแล้วก็โทปาสไปหากล่องนั่นแหละนะครับ มาเริ่มจากขวาก่อนแล้วกันนะ กล่องทางขวา หนึ่งกล่องครับ ผมตีหมดนะ ตีหมดตีหมดเอกสารก็เก็บครับ ใจเย็นน้อง อันนี้มีไหมไม่มี อีกหนึ่งกล่องครับ เดี๋ยวนะผมพยายามสังเกตด้วงอยู่ทุกคน อาจจะมีด้วงแบบว่า ซ่อนๆอยู่สักที่หนึ่งก็เป็นได้ ก็เป็นอย่างสูงมากไม่เจอ
สมัยเด็กเรามี
มีด้านซ้ายก่อนไหม มีสองทางขวาร้ายซ้ายดีไปขวาก่อนดีกว่า อ๋อนึกว่ากล่องข้างในไม่ใช่นะครับ ตรงนี้มีพัซเซิล ที่เหมือนจะทำอะไรบางอย่างได้เดี๋ยวนะ เอ้ยเดี๋ยว ตรวจสอบผีเสื้อผีเสื้อไหนวะทุกคน อ๋อผีเสื้ออยู่นู่น ได้แล้วครับผีเสื้อนักบวช อยู่ซะสูงเลย แล้วก็หนึ่งกล่องอยู่ตรงนี้ เรียบร้อย
思わぬ収穫。
ทดสอบอะไรอะ โอเคไม่มีอะไร มาเคลียร์ พัซเซิลกันดีกว่าครับ โอ้ my god ต้องให้ในรูปนี้นี่ครับ โอ้ย ไม่ยากทุกคน
これも仕事の能力のうち。
ง่ายมากนะครับง่ายมาก หนึ่งกล่องจ้า สวยครับ อีกด้านก็จะมีเหมือนกันนะ อุ้ย มากันสองตัวทุกคน หมูซ้ายและหมูขวา โอเค อีกหนึ่งกล่อง มีผีเสื้ออยู่ตรงไฟนะครับ นี่คืออะไร จาน เอกสาร จับผีเสื้อครับ ผีเสื้อไม่ไฟ ผีเสื้อเข้าหาไฟ แล้วก็ผีเสื้อหายไปแล้ว ได้มาแล้วครับ ผีเสื้อ ตรงนั้นมีพัซเซิลอีกแล้วครับ มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเค เรียบร้อยครับทุกคน ผ่านครับ ไม่ยากแค่อันเนี้ยง่ายๆ เรียบร้อย
思わぬ収穫。
ย้อนเวลา ย้อนทำไม <laughs> ย้อนเวลา ย้อนทำไม ให้ตายเหอะ โอเค หมดแล้วครับทุกคนมา อ๋อ ยังเหลือทางตรงอีกนะ
支出は減らすべき。
มีไหม ไม่มีนะครับ มีแต่คนยืน มีครับ มี ไม่ใช่ไม่มี มีครับ มี โอเคอีกกล่องฮะ
真面目に働けば報いはあるものだね。
เอารีแคปกล่องกันก่อนนะครับ ในส่วนโซนตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ ตอนแรกที่เราวับมาสมบัติ ห้ากล่องนะครับ ผู้จอมโจรศูนย์นะ มาแล้วครับผม
小テストに過ぎない
ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะครับ
ね。
เหมือนเดิมทุกคนผมจะพยายามไปให้ช้าสุดที่เป็นไปได้นะครับ ไปครับ ออกมาตรงนี้ก่อนนะ ผมว่าน่าจะเป็นการเก็บกล่องชิวๆนะครับ ขวาร้ายซ้ายดีครับ ไปขวาทุกคน เดี๋ยวค่อยมาตรงกลางนะ ออกขวาก่อน อันนี้มีผีเสื้อเราอย่าพึ่งแล้วกันนะครับ น่าจะยังเก็บไม่ครบหรอก ข้างหน้ามีพัซเซิลนะครับ โอเค นี่พัซเซิลครับ แล้วน้องก็วิ่งไปแล้ว โอเคทุกคนกว่าจะผ่านได้ โอ้โห ใช้เวลาประมาณสามนาทีเลยทุกคน เอาเรื่องเอาเรื่องว่ะ
うん、思わぬ収穫。
โอเค โอ้มีน้องหยุดรอด้วย <laughs> น้องหยุดรอด้วยทุกคน น่ารักมากเลยเมื่อกี้เนี่ย ไปกันต่อครับผมไปกันต่อ อธิษฐานไปมันไม่น่าจะช่วยเปล่าวะ เอ๊ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวทุกคนน้องไปชี้กล่องไหนวะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะน้องชี้กล่องไหนทุกคน ผมไม่เห็นแล้วอะ เดี๋ยวนะ <laughs> โอเค วนซ้ายบ้างครับ น้องไปชี้กล่องไหนวะ โอ้ย อัศวินนั่งเหงา โอเค นี่ไงหนึ่งกล่อง โอเค เก็บจานมาด้วยครับ ทำการอธิษฐาน ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าทุกคน อ๋อ โอเค หนึ่งกล่องนั่นไง หนึ่งกล่องครับ อ้าว อ้าว ได้ ได้ เป็นของฉัน อืม คิดอีกที ปล่อยครับ กด
引導を渡そう。ほとんど自滅じゃない。恐れずひるまず。
一休みしよ。
เอากล่องมานี่ แหม่ เรียบร้อยทุกคน พูดจอมโจรพวกนี้นี่
あの辺りにケファレの
เอาละ ขึ้นบนกันดีกว่าทุกคน โอ้ น่าสนใจอยู่นะ ว่าไป ทางขวาไม่มีแล้ว เอาล่ะทุกคน ตอนนี้เรามาถึงโซนตรงกลางแล้วนะครับทุกคน รีแคปนะครับ ตอนนี้เรามีสมบัติอยู่ แปด ผู้จอมโจรหนึ่งนะครับทุกคน ขาดอีกไม่มากแล้วนะฮะ เหมือนเดิมครับ เราคงคอนเซปต์นะฮะ ขวาร้ายซ้ายดีนะฮะ โอเค ไปขวาก่อน ใครที่ฟังถึงเลยอาจจะงงๆนะครับว่า เอ๊ะ ขวาร้ายซ้ายดี ทำไมพี่ไม่ไปซ้ายอ่ะ เจอเรื่องดีๆนะ ไม่รู้เลยทุกคน ผมถือคติที่ประมาณว่า ขวาร้ายซ้ายดีก็คือ ถ้าเราไปเจอเรื่องร้ายก่อน
思わぬ収穫。
เราเก็บเรื่องดีไว้กินทีหลัง อะไรอย่างนั้น ไม่ใช่ <laughs> โอเค เมื่อกี้ได้อีกกล่องนะครับ แล้วก็ไปฝั่งนู้นครับ มีพัซเซิลอีกแล้วนะ เอาซิจะยากแค่ไหน แสดงว่ามันต้องแปะก่อน ไม่ใช่ทุกคน อืม หรือว่าคือแบบนี้ เรียบร้อยครับ
小テストに過ぎないね。
อื้อหือ มีความงงๆนิดๆนะครับ ในส่วนของพัซเซิลวันนี้ เรียบร้อยฮะ แล้วก็เมื่อกี้มันผมเห็นนี่ไง อะไรอะ บันทึกโบราณ บันทึกโบราณนามว่าอะไรไม่รู้ มาครับ มาตรงนี้ ใกล้สุดทางแล้วทุกคน ผมคิดว่าน่าจะเหลืออีกสักประมาณกล่องหนึ่ง นี่ไงหนึ่งกล่อง
真面目に働けば報いはあるものだね。
อันนี้ซ่อม ยิงทิ้งด้วย ไม่ใช่ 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 เราจะซ่อมทำไมใช่ไหม <laughs> ถ้าจะยิงทิ้งเราจะซ่อมทำแมวน้ำอะไร เอ๊ะ ผมไม่ค่อยเจอด้วงอะไรทุกคน เอาจริงผมอาจจะพลาดด้วงไปหลายตัวแล้วก็ได้นะ ใครที่เล่นแบบนี้หรือว่าเก็บของแบบนี้เนี่ย ก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าพี่มันมีด้วงนะพี่ พี่พลาดด้วงไปอะไรอย่างงี้นะฮะ มาก่อนจะไปพื้นที่ต่อไปนะทุกคน ตอนนี้สมบัติ สิบเอ็ด นะครับ ผู้จอมโจรหนึ่ง ใครเก็บตามผมมาก็น่าจะได้เท่ากันนะครับ มาครับ มาแล้ว ไม่เคยมาด้วยครับทุกคน
これも仕事の能力のうち。
ไม่รู้ไปไปได้ยังไงนะครับ ผมไม่เคยมา เนื้อเรื่องผมก็เล่นนะ แต่ผมไม่ได้มาก็ไม่รู้ อะไรความเคารพ แต่ค่อยเคารพแล้วกันนะ ดูจากเส้นทางแล้วเราเพียงแค่เดินขึ้นไปก็พอนะทุกคน เฮ้ย แต่มีมือให้กดว่ะ ส่วนนอกนั้นซ้ายขวาไม่มีแล้วนะ ดูเหมือนว่าต้องใช้มือทุกคน น้ำอมฤต โอเค บัตรอีกหนึ่งกล่อง แล้วก็อันนี้คืออะไร เอ้ย เดี๋ยวนะ มันผมเจอผีเสื้อให้เก็บ อ๋อ ผมเจอผีเสื้อกับเหรียญด้วยทุกคน อยู่ไกลเหมือนกันนะเนี่ย คนเขากลับไหว้อะไรกันผีเสื้อ ไม่ใช่ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว เอ่อ ต้นตรงกลาง <laughs> ทุกคนผมไม่ได้มองก็ซ้ำนะ เอาเป็นว่าถ้าใครจับผีเสื้อตรงนี้ก็สังเกตดีๆแล้วกันนะครับ เอออันนี้ผมเดานะเมื่อกี้นะ อ่ะ ไปต่อครับ มีมือตรงโน้นนะครับ มีเหรียญตรงนี้หนึ่ง แล้วก็ผมเห็นเหมือนอยู่บนอยู่ตรงนั้นอีกหนึ่ง บวกกับมีผีเสื้อด้วย แต่อีกเหรียญหนึ่งนี่สิทุกคน ผมว่าน่าจะข้างล่างนะ โอเค บังคับมืออยู่ฝั่งโน้นครับ มา บังคับมือครับ ในเวลามือเคลื่อนที่ โอเค อยู่ตาหนึ่งครับ หมับเข้าให้หนึ่งเหรียญ โอ้ เก็บห้าเหรียญเลยเว้ย ปกติแค่สามนะฮะ เอ่อ สังเกตดีๆ ข้างบนข้างล่าง โอเค ผมเจอละ เป็นผีเสื้อครับ จับเลย ผีเสื้อตัวบักเอฟครับทุกคน บักเอฟแปลว่าใหญ่นะฮะ ลงต่ำกว่านี้ได้ โอเค เจอครับ อีกหนึ่งเหรียญ ต่ำกว่านี้ได้ไหม ต่ำกว่านี้ได้ด้วยเหรอ โอ้โห ทุกคนนี่มันต่ำแบบติดพื้นเลยนะ โอเค ผมขอส่งข้างล่างก่อนแล้วกันทุกคน มันได้ไหม ไม่ได้เนาะ ข้ามไปได้ไหม ข้ามไปได้ครับ เจออีกหนึ่งเหรียญตรงนี้ โอเค ผมต้องหันกลับมาดูก่อนนะ เพราะว่าอาจจะมีผีเสื้ออยู่ก็เป็นได้ อ่า ฝั่งนี้ อ้อมมาตรงนี้ได้ครับ เอ้า จับได้เลยเหรอ อ่า หนึ่งเหรียญทุกคน ตรงนี้ แล้วก็เหรียญสุดท้ายอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ผมขอดูนิดนึงทุกคน อาจจะมีผีเสื้อหลงเหลืออยู่ก็เป็นได้นะ ดูดีๆว่ามันไปได้ปะ โอเค ไปไม่ได้ครับ สุดละ นี่ไง เห็นตั้งแต่ไกลครับอันนี้ ได้หนึ่งกล่อง บวกกับผีเสื้อหมดหรือยังเนี่ย หมดหรือยังเนี่ย น่าจะหมดแล้วทุกคน เฮ้ย กลับไหว้กล่อง น้อง
ボーナスの一部。
อีกหนึ่งกล่องครับ บูชากันเข้าไป ตรงนั้นเป็นพัซเซิล เรียบร้อยครับทุกคน สมบัติของข้ามาแล้ว ขึ้นบนครับ ไปกันต่อ ตรงนี้จะเป็นโซนสุดท้ายแล้วนะครับทุกคน เป็นโซนเหมือนลานบอสไฟท์อะ โล่งๆ ผมไม่เคยมาเหมือนกัน <laughs> นี่คือการมาครั้งแรกนะครับ อาจจะเป็นบอสก็ได้นะ ไม่ โล่งเกินไป คุณคุณเหมือนเห็นในเนื้อเรื่องนะ เอ้าเดี๋ยว มีกล่องด้วยทุกคน ผมไม่เห็นกล่อง แต่น้องรู้ เฮ้ย เอามาน้อง อ๋อ มัน มันเดินข้างได้นี่หว่า วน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  โอ้ พิทักษ์กล่องด้วย
ボーナスの一部に。
เรียบร้อยครับ หมดแล้วยัง เอาให้ชัวร์นะ วนมาบรรจบครบหนึ่งรอบ ขาดผู้จอมโจรอีกหนึ่งครับ คิดว่าเราต้องพลาดกล่องไหนสักกล่องหนึ่งแน่เลยอะ อาจจะไม่ใช่กล่องก็ได้นะ โอเค เดี๋ยวผมตัดสลับไปแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวย้อนกลับมาก่อนทุกคน ผมว่าต้องมีบางอย่างที่เราควรจะคุย หรือว่าเราควรจะทำอะไรสักอย่างกับมัน แต่ผมข้ามมา คือโดยปกติเลยครับ ผมจะเป็นคนเก็บเอาเฉพาะกล่อง หรือไม่ก็เก็บพวกผีเสื้อพวกด้วงอย่างนั้นนะครับ จะไม่ค่อยได้สำรวจแบบว่าเข้าไปตรวจสอบอะไรเท่าไหร่ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อันนั้นไม่ใช่อยู่แล้ว หรืออันนี้วะทุกคน ครับ อืม ไม่ให้คุยด้วย พัฒนานะเนี่ย โอเค ตัวสุดท้ายครับ จะไปไหน อันนี้เล็กค่ะ เรียบร้อยครับ ครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน สำหรับในแผนที่ยอดอรุณเมฆาสภาครึ่งเทพ สมบัติ สิบสี่ ผู้จอมโจรสอง เก็บครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ที่บอกนะครับ ต้องขออภัยด้วยจริงๆ เพราะในบางทีผมก็อาจจะไม่ได้สำรวจแบบอะไรแบบเนี้ย เพราะไม่คิดว่ามันจะมีผู้จอมโจรอยู่นะครับทุกคน อันนี้ก็น่าจะเป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันที่ เออ ก็ได้เปิดโลกเหมือนกันว่าตอนนี้ Honkai Star Rail ใน map Amphoreus เนี่ยต้องสำรวจหลายๆอย่างแล้วนะครับ จะเอาแค่กล่องไม่ได้นะฮะ ฉะนั้นใครที่จะเก็บกล่องในแผนที่ต่อไปจากนี้นะครับ อันนี้ผมทำมาได้ประมาณ สามสี่ คลิปแล้วนะของที่นี่นะ เหลืออีกประมาณ สี่ แผนที่ใหญ่เหมือนกันนะครับทุกคน ก็น่าจะตามมาเร็วๆนี้นะครับ จากนี้ทุกคนก็พยายามสำรวจทุกอย่างแล้วกันนะครับ อะไรที่มันดูแปลกๆหน่อยแบบตรวจสอบได้ก็ลองเข้าไปคุยสักนิดนึงเผื่อจะเจอกับโจรที่มาขโมยของนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะรอดูคลิปจากผมเนี่ยก็สามารถรอติดตามได้เลยนะครับทุกคน จะพยายามเขียนออกมาให้ได้ไวที่สุดนะครับ เอาล่ะก็จบไปแล้วนะครับกับไกด์หากล่องของเราในวันนี้นะครับทุกคน ถ้าเกิดว่าตกหล่นตรงไหนไปหรืออธิบายตรงไหนเร็วไปช้าไปยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ มุ่งสู่หนึ่งหมื่น sub กัน และก่อนจากกันไปขอฝากสปอนเซอร์ด้วยนะครับกับ Over Top Up รับเติมเกมราคาถูกกระดอกกับแพงรับปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอนนะครับ ทางร้านบริการเติมเงินหลายเกมเลย ใครที่สนใจสามารถทักไปสอบถามที่เพจของร้านเลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปสวัสดีเพียงวันนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า take care ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ